สีฟ้า ถ้าเป็นนม หนึ่งจืดแต่ถ้าน้ำตาลน้อยถ้าจะสื่อสารก็จะสีฟ้าจำไว้นะคะสีฟ้า ไขมันน้อยก็สีฟ้านมตาหมีแบนๆไหมคะเออก็จะสีฟ้าเพราะฉะนั้นนมทุกชนิดถ้าท่านจะซื้อให้เลือกซื้อสีฟ้า ทั้งหมดนะ แพ็คสี่ แพ็คสี่ นะแพ็คสี่ให้เลือกซีโร่สีดำ ซีโร่นะคะโค้กซีโร่นะตัวเองจะกินให้ฟินต้องแช่ตู้เย็น เพราะว่าเราใช้ประจำไม่แช่ก็ไม่ได้ นะคะเออเพราะว่าการกินโค้กซีโร่อะค่ะเขาหลอกเราค่ะไม่ได้ใส่น้ำตาลเทียมด้วยนะเออใส่สารอะไรบางอย่างที่ เออให้ความหวานแทนความหวานเพราะนั้นสมองเราอาจจะรู้สึกว่ารับน้ำตาลเหมือนเดิมแต่เราไม่ได้รับน้ำตาล สมัยก่อนของพวกนี้ค่ะแพง แต่สมัยนี้ฟังหมอนะประเทศไทยอะค่ะลดภาษีให้หมดเลย บริษัทไหนที่ทำน้ำน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์จะได้ลดภาษี เขาช่วยเราแล้วนะให้ราคาพวกนี้ถูกเท่ากับน้ำราคาปกติเราก็คงจะไปเลือกแบบนั้น เนาะดังนั้นก็คือเนี่ยค่ะน้ำเหล่านี้เป็นสิ่งที่น้ำชงทุกชนิดไม่เหมาะกับคนที่อายุสี่สิบห้าขึ้นไป ถ้าไม่ชงด้วยมือตัวเอง มีอยู่ชุมชนหนึ่งอยู่ฉะเชิงเทราค่ะดอนชีพี เขาสอบสวนเลย ว่าคนไข้เบาหวานเขาน้ำตาลขึ้นเพราะ กาแฟซอง รู้จักกาแฟซองไหม ทีอินวันเนี่ยเรารู้จักมันเหมือนแบบอยู่ในเนื้อในตัวพอพูดว่ากาแฟซองหน้าตาเป็นอย่างนี้หมออย่างนี้เลยนะเออนะคะ ชุมชนเนี้ยค่ะนายกก็ทำอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ไปกดดันนายกติเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง นายกว่าจะเอายังไง เบาหวานขึ้นเนี่ยจะเอายังไงหมอจะเอายังไง บอกมามีตังค์ มีตังค์ ไอหมอฉันเราก็กูจะเอายังไงกูไปเปิดเขาแล้วอ่ะ <laughs> นายกก็ต้องแก้เจอแล้วต้องแก้ไม่ได้นายกก็ควักสตางค์ก้อนหนึ่งค่ะพี่ ไปให้ร้านค้าในเขตดอนชีพีนะ ติดป้าย ร้านนี้มีกาแฟซองของคนไข้เบาหวาน งงไหม เขาก็มานั่งกับคนไข้บอกว่าทำไมถึงกินกาแฟซอง ไม่ได้อร่อยนะ สะดวก ฉีกแล้วใส่น้ำร้อนครบหมดหวานมันเค็ม คาเฟอีนกินได้เลย นายกก็บอกไม่รู้อ่ะมึงก็ต้องสะดวกอย่าขายไอ้หมออนามัยเด็กน้อยนางสาร ก็ไปนั่งอยู่หน้างานแล้วแม่ค้าว่าเอายังไงกันดีคะ แม่ค้าบอกเราก็ทำทีอินวันเองกันนี่แหละหมอแม่ค้าก็เอากาแฟผงอะค่ะหนึ่งช้อน ใส่ น้ำไอ ไอ้นมเนี่ยใช้ผงจากนมถั่วเหลืองเป็นผงนะ แล้วก็ใส่หญ้าหวานหนึ่งช้อนเอาหนังกระติกรัด ทีอินวันไหม ทีอินวัน ใส่ซองร้อนเอาหนังกระติกรัด ใครเป็นเบาหวานมีตั๋วใครมีบัตรผู้สมุดผู้ป่วยเบาหวานมารับกาแฟทีวันฟรี เดือนนั้นน้ำตาลลงกันวูบเลย เพราะน้ำตาลพวกนี้ไม่มีแคลอรี่ไงคะ นายกบอกพอแหละตังค์หมด แม่ค้าค่ะ คิดเลยตอนนี้ เพราะว่าได้กำไรเยอะกว่า ปกติซองๆเขาได้ประมาณสักเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อซองนะคะแต่อันนี้ทำขายเองได้กำไรบาทห้าสิบ แล้วลามเลียไปคนปกติที่จะทีอินวันหนังยางแดงไม่ใช่ทองแดงนะคะเป็นทีอินวันหนังยางแดงในตอนสิ่งที่แพร่หลายมากนะคะตามร้านอาหารทั่วไปเนี่ยเขายกเลิกการวางน้ำตาลปี๊บหมดเลย เพราะบางคนไม่ได้ว่ามันไม่เค็มหรอกแต่เคยตัว ข้าวมาปุ๊บเติมปั๊บข้าวมาปุ๊บเติมปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นเนาะ ง่วงกันไหมคะ มันไหมคะ เมามันเนาะเป็นการเรียนที่เมามันเนาะนะคะดังนั้นอันนี้ค่ะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้เราเองใส่ใจกับตัวเราวันนี้เรามาเปิดตลาดเจอหมอที่ไหนถ่ายรูปยาติดโทรศัพท์ไว้ หมอตุ่นมาเดินตลาดนัด อยากรู้นี่ เรียกถามชื่อตุ่นนะคะหนูอาจจะจำทุกคนไม่ได้หมด แต่ว่าเจอหนูอยากรู้อะไรถามได้หมอเนี่ยฉันเป็นอย่างนี้อยากจะถามอะไรอยากไปอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะระวังมันไปให้เป็นประโยชน์ด้านสุขภาพกับคนไทย ไม่ใช่แค่คนท่าช้างนะคะคืออะไรที่เป็นประโยชน์อยากจะขายแบบส่วนตัวไปหาที่อนามัยก็ได้แต่อนามัยหมอจะไม่ค่อยอยู่ ผู้คนก็จะเชิญไปสอนเยอะเลยนะคะไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าถ้าเรามีไลน์จะติดต่อผ่านใครอยากจะปรึกษาหารืออะไรก็ได้หมดได้หมดทุกอย่างนะคะอยากให้ เปิดตลาดซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าหมอว่าเราเนี่ยสุขภาพไม่ดีเพราะบางอย่างเราไม่รู้ ใช่ไหม เราไม่รู้ถ้ารู้ซะแล้วเนี่ยต้องใส่ใจสิ่งที่หมอมาให้เป็นเรื่องที่เราอยู่ใช้มาเนี่ยค่ะ กินอยู่กันเป็นประจำเพราะนั้นก็คืออยากให้ใส่ใจในรายละเอียดยาที่เรากินกี่ชนิดนะคะแล้วเรากินยาอะไรมีผลกระทบอะไรเราจะสามารถลดมันได้ไหมมีวิธีการไหนเพิ่มบ้างนะคะเนาะมีข้อตกลงมาให้กี่ข้อแล้วอันที่หนึ่งเราจะไม่วัดความดันครั้งเดียวนะ เราจะวัดความดันทุกเดือนวัดที่ไหนได้นะคะอสมกับหมออนามัยเนาะไปที่อนามัยต้องวัดนะคะวัดเพื่อไปสู้กับความดัน white coat hypertension ถ้าไปโรงพยาบาลอย่าให้หมอ จ่ายยาโดยไม่สมเหตุสมผลกับเรา ยาความดัน overload นะคะยาความดันเกินเป็นตัวชี้วัดทำให้คนตายสูงที่สุด ต้องบอกความดันที่แท้จริงที่บ้านนะคะสองเราจะกลับไปทำอะไรกันคะ อ่านะคะทำเป็นประจำทำให้เป็นท่าปกติ ท่าปกติต้องกระดกนะคะซ้อมนะคะต้องซ้อมต้องซ้อมถ้าไม่ซ้อมเราจะมีระยะการวางขาเนี่ยระยะพวกนี้ของใครของมัน บางคนไม่ถนัดก็น้อยมากแล้วแต่อย่าให้ลดนะคะไฮไลท์สำคัญคือการกระดกปลายเท้าถ้ากระดกได้ถ้าไม่กระดกไม่เท่ากับวิ่ง ถ้ากระดกได้เท่ากับวิ่งทำได้บ่อยเท่าที่จะทำเงื่อนไขเลยต้องฝึกพี่คนนี้นิดๆคือหมอเองก็ผ่าหลังในสิ่งเอลห้าทำได้ค่ะทำได้เนาะ มันจะช่วยให้พี่แข็งแรงขึ้นด้วยข้อตรงนี้ช่วยหมดเลยนะคะข้อสำคัญของการแกว่งแขนนะ หัวไหล่นะคะหัวไหล่เป็นกระดูกข้อที่ต้องหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ต้องหมุนได้อย่างนี้นะ ถ้าท่านหมุนไม่ได้อย่างนี้แปลว่าหัวไหล่ท่านติด ข้อนี้นะ ข้อต่อมาที่ต้องหมุนได้เกินสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยคือข้อสะโพกค่ะข้อสะโพก ข้อเข่าพวกนี้จะทรงกลมหมดนะคะต้องหมุนได้ ข้อตรงนี้เราเรียกว่า multiple joint คือตรงนี้นะตรงนี้มีกระดูกอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ เม็ดรวมกันเป็นก้อนๆช่วยเราหมุนข้อเท้าได้ค่ะ ดังนั้น ถ้าท่านแค่แกว่งแขนอันดับที่หนึ่งนะคะข้อที่จำเป็นจะขยับหมดเลย ข้อที่ควรจะไม่ติดจะไม่ติด อันที่สองก็คืออัตราการเล่นของหัวใจจะเท่ากับการวิ่ง อันนี้ต้องทำนะคะต้องทำอันต่อมาอยากให้ท่านกลับไปพิจารณายาประจำที่ท่านกินอยู่เรากินยาดีไหม เรากินถูกเวลาไหม นะคะกินก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงไหมกินหลังอาหารทันทีไหม กับยาความดันกินตอนไหนคะ ตื่นมาทำไม กินเลยนะคะเราจะไม่เจอดูหน้ากันแล้วนะคนในนี้จะไม่มีการตายตอนเช้าไปตายเวลาตื่น
ยาความดัน
ค่ะ
ตื่นมาทานได้เลย
ทานได้เลยค่ะ
และต้องทานก่อนได้หรือหลังอาหาร
ทานได้เลย
ไม่ต้องหลังอาหาร
มีตัวเดียวที่ต้องกินหลังอาหารคือยาละลายริ่มเลือด ตัวเดียวนะ
ไม่กัดกระเพาะ
ตัวเดียว ไม่กัดไม่กัดยาความดันไม่กัดกระเพาะเลยสักตัวเดียวไม่มีตัวไหนกัดเลยนะคะอย่างที่หมอบอกนะกินเข้าไป ยาความดันกลุ่มหนึ่ง ให้ฉี่เยอะๆเพื่อลดความดัน กลุ่มที่สองที่หมอจะจ่ายคือไปทำให้หัวใจเต้นช้าลง ยากลุ่มที่สามไปบีบท่อไต ยากลุ่มที่สี่ก็บีบอีกข้อหนึ่งค่ะสองข้อ ยายาตัวที่ห้าคือมีฤทธิ์ที่ลิ้นหัวใจยาความดันมีแค่ห้ากลุ่มเท่านั้น ถ้าท่านฉี่แล้วความดันไม่ลดหมอก็จะไปให้ยาอีกตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์กับกล้ามเนื้อหัวใจ ไม่ลดอีกไปให้สีท่อไตแบบนี้ค่ะ ดังนั้นคือท่านถ้าท่านเพิ่มยาเรื่อยๆท่านก็จะถูกจัดการอวัยวะภายในมากเท่านั้น ดังนั้นคือต้องวัดความดันก่อนไปพบแพทย์นะคะ เอาความดันที่บ้านให้หมอดูด้วยว่าความดันเราเป็นยังไงเนาะ อ้าวล่ะค่ะมีคำถามไหมคะ เนื่องจากหมอทิ้งหมอพรไว้ที่อนามัยเพียงลำพัง อันนี้เป็นให้ทำแผลเราก่อน
ถามข้อ
ได้ได้ได้
ถ้าตื่นตีสี่กินได้เลย
กินได้เลยค่ะ ตื่นเมื่อไหร่กินตอนนั้น